มาครับเปิดได้รีวิวนี้ครับขอเสนอคริสเตียน คิวูครับเป็นตัว Iconic Moment ของทีมอินเตอร์มิลานครับแพ็คล่าสุดนะครับคุณผู้ชมนะกับตำแหน่งตามโปรไฟล์ครับ CB หลายคนคงรู้จักครับอยู่ที่ 95 เมื่อรับการ boost โลโก้ของอินเตอร์มิลานนะครับลองขยับคิวูครับไปเล่นแบ็กซ้ายครับ LB อยู่ที่ 91 นะครับตัวนี้ส่วนแบ็กขวาครับอยู่ที่ 87 นะครับกองกลางตัวรับเนี่ยอยู่ที่ 89 กันเลยทีเดียวครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่ที่ 80 นะสามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นะตัวนี้นะครับแต่ก็พลังเยอะสุดเนี่ยอยู่ที่กองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็กครับเราขยับไปดู detail เล็กน้อยครับกับส่วนสูง 184 เซนติเมตรครับอายุ 29 ปีนะครับเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ player cost เนี่ย 41 ส่วนเลเวลตันเลเวล 23 นะครับขยับไปดู stat ภายในเกมครับก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับกองหลังตัวนี้ครับเนี่ย stat เกมรับโคตรดีนะเริ่มที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในเกมรุกครับ 74 ครับ ball control ครับ 83 นะครับ dribbling ครับ 76 tight possession หรือว่าการเลี้ยงบอลต่ำเนี่ยก็ 86 นะครับ low pass ครับส่งสั้น 89 ครับ lofted pass ส่งไกลเนี่ย 91 นะครับ finishing ครับจบสกอร์เนี่ยอยู่ที่ 75 นะครับ heading ครับการโหม่ง 86 ครับลูกฟรีคิกเนี่ย 92 ส่วนยิงโค้งและยิงเคิร์ฟก็ 92 เช่นเดียวกันนะครับ speed ครับ 83 ส่วน speed ต้นหรือพลังกระชากเนี่ย 84 นะครับ kicking power ครับพลังการยิงเนี่ย 91 ครับส่วนกระโดดหรือว่าจัมป์เนี่ยอยู่ที่ 90 นะครับความแข็งแกร่งครับอยู่ที่ 95 ส่วน balance หรือว่าสมดุลเนี่ยอยู่ที่ 79 นะครับความอึดครับอยู่ที่ 90 แล้วก็นี่ครับความสามารถในเกมรับโดยรวมครับอยู่ที่ 95 นะครับความนิ่งครับการแย่งบอลการเข้าปะทะเนี่ย 93 ครับส่วนความดุดันเนี่ยอยู่ที่ 97 ครับนี่คือพลังที่ได้รับการ boost มาแล้วครับทุกอย่างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2 นะครับเราขยับไปดูที่ skill ที่ติดตัวของ CHIVU ครับบอกว่า เต็ม max ครับบอกเลยโคตรโหดนะตัวนี้เริ่มมาที่ long range shooting ครับมี weighted pass ครับมี pinpoint crossing นะครับมี lofted pass ก็มีนะมี long throw ครับมี man marking ครับมี interception มีการเคลียร์ท่ายากครับแล้วก็มีกัปตันทีมแล้วก็หัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ครับ skill เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องมากนะสำหรับกองหลังตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะกองหลังที่แบบว่า น่าจะเล่นแบ็กซ้ายได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ สำหรับ CHIVU ตัวนี้ครับเป็นกองหลังของ Iconic Moment ในรูปแบบของอินเตอร์มิลานนะครับถ้าได้รับการ boost เนี่ยจะอยู่ที่ 95 แต่ถ้าไม่ใช้โลโก้ของอินเตอร์จะเหลือแค่ 93 นะเพราะฉะนั้นครับเราต้องใช้โลโก้ของอินเตอร์มิลานในเวลาการเล่นของตัวนี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะตัวนี้ครับผมเนี่ยมีโอกาสได้จับมาเล่นกองหลังครับแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเปิดบอลโคตรดีนะตัวเนี้ยเปิดแล้วหลุดเปิดแล้วหลุดครับแล้วก็ไปดู passive เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าครบเครื่องมากในการเปิดบอลครับเกมรับก็ครบเครื่องครับมีทั้ง man marking ครับมี pinpoint crossing ของเกมรุกก็มีนะผมเลยตัดสินใจครับจับมันไปเล่นแบ็กซ้ายซะเลยนะครับผมเล่นประมาณกองหลังประมาณ 2-3 เกมครับที่เหลือเนี่ยผมจัดแบ็กซ้ายอย่างเดียวนะครับแล้วก็เล่นได้ดีด้วยสำหรับแบ็กซ้ายนะครับ ไปดูกันที่ความสามารถเล่นเกมรุกโดยรวมกันครับอยู่ที่ 74 ครับมันก็สามารถเล่นได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นการยิงที่ก็ค่อนข้างยิงได้ครับจบสกอร์ก็ค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะ 75 แต่สามารถจบได้บางครั้งนะครับก็แบบหลุดไปก็ยิงไปนะทำเปิดไม่ได้นะครับก็พลังการยิงครับ 91 ก็เรียกว่ายิงแรงนะตัวนี้ครับอย่าให้ได้ซัดนะเพราะว่ามี skill passive เกี่ยวกับ long range shooting ด้วยครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะสำหรับ CHIVU ตัวนี้ครับส่วนยิงโค้งหรือว่าการเปิดแบบ curve ๆเนี่ยอยู่ที่ 92 ครับบอกเลยว่าตัวนี้ cross บอลดีด้วย passive เนี่ยมีนะในเรื่องของ pinpoint crossing ครับ แถมตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องนะผมเลยจับไปเล่นทางด้านแบ็กซ้ายมากกว่ากองหลังนะเพราะว่ากองหลังเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันตัวเล็กเกินไปนะถ้าเทียบกับฟานไดเนี่ยในทีมผมบอกเลยว่าฟานไดเนี่ยคนละเรื่องกับ CHIVU เลยนะส่วนสูงนี่คือแบบเห็นได้ชัดเจนมากๆผมเลยจับตัดสินใจไปเล่นแบ็กซ้ายนะสำหรับ CHIVU นะครับไปดูในเรื่องเกมรับบ้างครับความสามารถโดยรวมมันอยู่ที่ 95 ครับไม่ว่าจะเป็นการหม่นบอลครับการกระโดดอะไรการสกัดบอลเนี่ย CHIVU ทำได้ดีมากๆครับเริ่มกันที่การเข้าปะทะการแย่งบอลครับอยู่ที่ 93 ครับเป็นตัวที่แย่งบอลได้และแถมมี passive เกี่ยวกับ interception ด้วยคือแบบว่าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกก็ดีเกมรับก็ได้สำหรับ CHIVU นะครับดุดันครับ 97 ครับบอกเลยว่าสไลด์โคตรมันนะครับถ้าเราบังคับเนี่ยบอดเสียบให้โคตรดีสำหรับ CHIVU นะครับกระโดดครับ 90 ครับก็ค่อนข้างโอเคนะลูกกลางอากาศเนี่ยอาจจะสูงน้อยไปหน่อยครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็สามารถรบกวนฝ่ายตรงข้ามได้นะเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับการโหม่งบอลครับอยู่ที่ 86 ครับรูปร่างมันก็ค่อนข้างเล็กครับแต่มันสามารถกระโดดได้แย่งโหม่งได้ลูกกลางอากาศเนี่ยมีปัญหาแน่นอนกับตัวนี้ครับแต่ถ้าเจอตัวที่เท่ากันเนี่ยตัวนี้น่าจะกินเพราะว่ากระโดดมันก็ค่อนข้างสูงครับแถมเป็นกองหลังที่มี skill บอกเลยว่าโคตรดี ทั้ง interception ก็ดีครับ man marking ก็มีนะตัวนี้นะครับไปดูที่การเลี้ยงก็จะมี ball control ครับ dribbling แล้วก็ tight possession ครับ3อย่างเนี้ย CHIVU ค่อนข้างทำได้อยู่ในระดับปานกลางแล้วกันนะแบบเลี้ยงบอลก็ไม่ได้ติดเท้าอะไรมากสำหรับ CHIVU ครับก็จะมีดีแค่การเลี้ยงบอลขณะวิ่งครับหรือว่า tight possession ครับ86ครับส่วนการครองบอลเนี่ยก็งั้นๆนะแบบไม่ได้หวือหวาเท่ากับแบ็กซ้ายตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ dribbling เนี่ย76ครับก็เป็นตัวที่แตะบอลห่างตัวนะเวลาเลี้ยงนะครับตัวนี้ก็เรื่องการเลี้ยงยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับ CHIVU นะครับไปดูที่การส่งครับจะมี low pass 89 ครับส่วน lofted pass เนี่ย91 บอกเลยว่าส่งดีมากๆเปิดไกลโคตรแม่นนะเพราะมีทั้ง weighted pass ครับ low lofted pass ก็มีนะเรื่องของ passive skill ที่สนับสนุนของ CHIVU นะครับบอกเลยว่าเปิดดีนะเปิดเป็นหลุดเปิดเป็นหลุดนะตัวนี้ใครที่ลองเล่นและลองเปิดดูครับมันสามารถสร้างเกมจากกองหลังเนี่ยโยนไปให้กองหน้าได้แบบสบายๆนะสำหรับตัวนี้ครับผมได้ตัดสินใจโยกไปเล่นแบ็คครับแล้วก็ทำได้ดีนะคือแบบ cross บอลแต่จังหวะเนี่ย passive มันก็ดีครับค่าความสามารถมันก็ไม่ได้แย่เลยสำหรับ CHIVU นะครับบอกเลยว่ามีประโยชน์นะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับไปดูที่ความเร็วครับอยู่ที่ 83 ครับส่วน speed ต้นหรือพลังกระชากเนี่ยอยู่ที่ 84 ครับก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่ก็ไม่ได้ช้านะสำหรับ CHIVU ครับด้วยส่วนสูง 184 เซนติเมตรครับรูปร่างก็หนานะเป็นแบ็กซ้ายที่ผมบอกเลยว่าล้มยากนะครับสามารถเข้าปะทะได้ครับอาจจะเกมรุกเนี่ยมันไม่ได้เต็มร้อยหรอกในเรื่องของความเร็วครับแต่ตัวนี้ครับมันแน่นในเรื่องของเกมรับครับแล้วก็แน่นในเรื่องของการเปิดบอลการ cross บอลนะตัวนี้นะครับไปดูที่ด้านร่างกายครับจะมีความแข็งแกร่งครับ balance แล้วก็ความอึดครับความแข็งแกร่งเนี่ยหายห่วงตัวนี้ถ้าจับเป็นแบ็กซ้ายเนี่ยผมบอกเลยโคตรแข็งนะครับ95 แต่ balance อาจจะน้อยไปหน่อยนะ79ครับถ้าโดนกระแทกเนี่ยอาจจะปลิวนะสำหรับ CHIVU ครับแล้วก็ความอึดครับ 90 ครับก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวได้ในระดับหนึ่งนะประมาณ 80 ปลายๆเนี่ยก็หมดนะสำหรับตัวนี้นะครับไปดูสกิล passive ที่ผมคัดมาที่เด่นๆนะก็จะมี long range shooting ครับเป็นสกิลการยิงของแบ็กซ้ายนะผมเลยจับไปเล่นแบ็กซ้ายซะเลยเพราะว่าประโยชน์การยิงไกลเนี่ยมันค่อนข้างดีนะแล้วก็มี weighted pass ครับมี pinpoint crossing ครับมี low lofted pass low lofted pass เนี่ยผมบอกเลยว่าแจ่มมากสำหรับคนที่จับไปยืนเล่นกองหลังนะเพราะว่ามันจะเปิดบอลพุ่งต่ำไปให้กองหน้าสวยงามแบบหยดย้อยเลยทีเดียวครับการส่งก็มีน้ำหนักนะในเรื่องของ weighted pass ครับแล้วก็ถ้าจับไปเล่นแบ็กซ้ายเนี่ย pinpoint crossing บอกเลยว่าดีครับในการเปิดไปที่จุดนัดพบได้ดีมากๆสำหรับ CHIVU นะครับแล้วก็มีสกิลเกมรับด้วยครับบอกเลยว่าตัวนี้ครบเครื่องนะไม่จะเป็นกองหลังก็ดีครับหรือว่าจับไปเล่นแบ็กซ้ายผมบอกเลยว่าได้หมดนะสำหรับ2ตำแหน่งนี้นะครับไปดูที่เกมรับก็จะมี man marking ครับมี interception แล้วก็มีการเคลียร์ท่ายากบอกเลยว่าครบนะแค่ man marking กับ interception เนี่ยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วสำหรับเกมรับของกองหลังนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับ CHIVU ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไงจะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ